นี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการเข้าเรียนคอร์สยิงแอดออนไลน์ใน selleed นะคะ ก่อนอื่นให้มาที่เว็บไซต์ selleed ดอท คอม นะคะ จากนั้นก็ลงชื่อเข้าใช้ตามปกติค่ะ แล้วเราก็คลิกไปที่ชื่อของเรานะคะ พอคลิกเข้าไปค่ะ เราจะเห็นระบบหลังบ้าน selleed แบบนี้นะคะ ให้ไปที่คอร์สการเรียนค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วกดที่คอร์สยิงแอดค่ะ พอกดที่คอร์สยิงแอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่หน้านี้เลย เราสามารถเลือกเรียนได้ตั้งแต่บทที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือทั้งหมดนะคะจะมีอยู่สามหน้าเนาะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หน้าที่สองนะคะ หน้าที่สามค่ะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ ยี่สิบ ยี่สิบหก บทนะคะ ก็คือสามารถกดเรียนได้ค่ะ อย่างเช่นถ้าเรายังไม่เคยเรียนเลย เราจะเริ่มกดเรียนบทที่หนึ่ง แล้วก็กด play แบบนี้เลย เราจะเห็นหน้าแบบนี้นะคะ ที่เป็นเนื้อหานะคะ กดเรียนได้อย่างนี้เลย
โอเคครับสวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่คอร์ส Facebook Ad นะครับ ที่เป็นคอร์สอัปเดต
ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ พอเรียนเสร็จเราก็กลับไปแล้วก็กดเรียนบทอื่นๆต่อได้เลยค่ะ